สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นี่เรามาเอาใจสายฝอกันดีกว่านะคะ บทมีประโยคที่ไม่น่าจะยากกันนักนะ เป็นประโยคสั้นๆ แล้วก็ใช้ได้ทั่วไปนะคะ ตอนที่เราจีบกันใหม่ๆ นี่แหละเอาไปใช้เลยนะคะโบทไม่ได้มีความเชี่ยวชาญและชำนาญเนื่องจากว่าโบทก็ห่างหายเรื่องการจีบ <laughs> มานานมากแล้วนะ เพราะว่าโบทมีมิสเตอร์แล้วโบทก็ไม่ได้สนใจนะคะ แต่เนื่องจากโบทเนี่ยอยากจะเอาความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะคะ เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เป็นสายฝอเนี่ยแหละ แล้วก็ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะคะ มาช่วยบอกกันนะคะ ทั้งการพูดออกเสียง ทั้งความหมายที่โบ๊ทไม่ได้แปลตามคำนะ โบ๊ทจะแปลไปตามคำพูดทั่วๆไปที่เราจะพูดกันเนี่ยแหละนะ ใครที่อยากเรียนให้พูดคุยสื่อสารได้เนี่ย คุณก็ไปเริ่มเรียนที่ อี พี หนึ่งกันไปเลยนะจ๊ะ หรือใครอยากเรียนสดๆนะคะ ได้คุยตัวต่อตัวกับโอ๊ตเนี่ย แต่เราไม่ได้เจอตัวกันหรอกนะ เพราะเราอยู่คนละที่ เราเรียนออนไลน์นะคะ ผ่าน ไลน์ นะคะ ไลน์ แอปเนี่ยนะ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะคะโอ๊ตคิดเป็นรายเดือนนะคะ หลายๆเว็บโอ๊ตเห็นนะในเพจ Facebook เนี่ย เขาสอนฟรีกันเยอะนะ โบ๊ทไม่สอนฟรีแล้วค่ะ โบ๊ทเคยสอนมาแล้วสอนฟรีนะคะ แต่ด้วยความที่โบ๊ทตั้งใจสอนมาก มานั่งรอแล้วไม่มีคนเรียนมาเนี่ย โบ๊ทเสียดายเวลาตัวเองนะคะ โบ๊ทก็เลยเก็บตังค์นะคะ ถ้าคุณเสียเงินแล้วคุณไม่มานั่นเป็นเวลาของคุณนะคะ โบ๊ทจะรอคุณหนึ่งชั่วโมง วันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ คนที่เป็นสายฝออยากมีแฟนอยากมีสามี คุณติดต่อเรียนนะคะ คุณจ่ายแค่ค่าเรียนเป็นรายเดือน โบ๊ทแถมเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการแชทเขียนโปรไฟล์ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษอะโบ๊ทแถมให้นะคะ ส่วนคุณจะอยากปรึกษาโบ๊ทในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับฝอฝอเนี่ยนะโบ๊ทยินดีนะคะ แต่คำตอบที่ว่าจะให้คุณหรือคำปรึกษาที่จะให้คุณเนี่ย จะเป็นแบบแนวทางของโบ๊ทนะคะ อาจจะไม่ถูกใจคุณ ก็เปิดใจรับฟังคุยกันไปนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นี่โบ๊ทก็สุ่มๆดูในอินเทอร์เน็ตว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็เจอในเว็บนี้นะคะ preply dot com นะคะ preply dot com เอาประโยคกันเริ่มตั้งแต่ Do you use Facebook?
Or or คือหรือนะ Do you use Instagram? เราอยากรู้ไงว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ย เขามี Facebook ไหมหรือมี Instagram ไหม คนไทยจะเรียก ไอ จี นะคะ คนทั่วๆไปเขาเรียก Instagram ใช้คำเต็มนะคะ เราก็จะถาม do you use นะคะ หรือเราจะถามเขาอีกแบบหนึ่งเราก็ถามเขาว่า are you on Facebook? Are you on Twitter? Are you on Instagram? แบบนี้ก็ได้ ก็คืออยากรู้ว่าเขาเล่นไหม เขามีไหม คือขอฉันหน่อยนั่นเองนะคะ เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แบบไหนก็ได้จะเป็น do you use อันแรกนะคะ หรือจะเป็น are you on ก็ได้ แล้วคุณก็ใส่ไปว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรืออื่นๆที่มีนะคะ พวกโซเชียลต่างๆ ต่อไปก็คือ can I add you? Can I add you? ถามว่าฉันขอแอดคุณได้ไหม หรือถ้าเขาถามคุณหรือถ้าเขาขอคุณคุณจะได้เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะ หรือ can I add you? I want to hang out sometime. Hang out นะคะ ไม่ใช่ hang out. I want to hang out sometime. ขอแอดได้ไหม ฉันอยากที่จะพูดคุยกับเธอ บางครั้งบางคราวอย่างนี้นะคะ hang out อ่ะ ก็คือได้สนทนาปาร์ตี้รู้จักกันปฏิสัมพันธ์กันอาจจะเจอหน้าหรือไม่เจอหน้าก็ได้นะคะ ในที่นี้เนี่ย hang out เนี่ยเจอหน้ากันถ้าอยู่คนละที่ก็คงไม่ได้ ก็อาจจะเป็นแค่ใน Facebook บางที่หรือใน Twitter หรือเว็บอะไรก็ได้เนี่ย ก็จะมีระบบวิดีโอคอลคุณก็อาจจะมีการคอลกันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไป Can I get your number? Can I get your digits? อันนี้คือขอเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือเราจะบอกว่า telephone number ก็ได้นะ telephone number ก็ได้ Can I get your นะคะ หรือเราสามารถไปใช้ในอื่นๆก็ได้ Can I get your address? ขอที่อยู่ได้ไหม Can I get your คือถ้าเราอยากได้อะไรของเขา ให้เขาบอกเราสักอย่างหนึ่ง หรืออาจจะแบบให้เขาให้ส่งให้เราอย่างเงี้ย เราใช้ Can I get your your ที่เป็นของเขาอะได้นะคะคำว่า digits อันนี้พจน์ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะ แต่มันมีแบบนี้ก็อาจจะมีในบางประเทศเขาใช้กันก็เป็นไปได้นะคะ Here is my number นี่ไง อันนี้คือเบอร์ฉันนะ หรือ Here is my address หรือ Here is my email address อันบนเราก็ถามได้ Can I get your email address แบบนี้ก็ได้นะคะ ข้างบนคือคำถามข้างล่างคือคำตอบ Here is my number นี่คือเบอร์ฉันนะ Call me sometime โอเค ก็คือโทรหา โทรหาฉันนะจ๊ะ ตกลงไหม อย่างนี้นะคะ โทรหาฉันนะจ๊ะ I love your I love your อันนี้คือจะชมเขาว่า เอ้ย ฉันนะชอบสิ่งนี้ของเธอจังเลย เช่น I love your smile ฉันชอบยิ้มเธอจังเลย I love your eyes ฉันชอบตาคุณจังเลย I love your hair ฉันชอบผมคุณจังเลย I love your dress ฉันชอบชุดคุณจังเลย I love your jacket ฉันชอบเสื้อที่คุณใส่จังเลย เสื้อแจ็คเก็ตคือเสื้อคลุมนะคะ แบบนี้นะคะ I love you ก็คือจะชมเขาว่าชอบอะไรของเขาก็ I love you หรือเขาพูดมาคุณจะได้เข้าใจไงว่ามันหมายถึงอะไร เขาชมอะไรเราอย่างนี้นะคะ Can I just say I love your eyes? They look so bright and pretty. <laughs> อันนี้หวานมากเลยอะ Can I just say I love your eyes? ฉันอยากจะบอกคุณว่า ฉันชอบตาของคุณจังเลย หรือผมอยากจะบอกคุณว่าผมชอบตาของคุณจังเลย They look so bright and pretty เพราะตาของคุณเนี่ยสว่างเป็นประกาย น่ารักสวยนี่อันนี้คือคำชมนะคะ Has anyone ever told you อันนี้ก็คือคำชมเหมือนกัน บอกมีใครเคยบอกคุณไหม อันนี้คือความหมายของมันนะคะ Has anyone ever told you that you have the most beautiful eyes in the world? คุณมีตาสวยที่สุดในโลก <laughs> อันนี้ก็หวานเลี่ยนไป <laughs> That you have the most beautiful eyes in the world นะคะ นี่คือเขาชมว่าตาคุณสวยจังเลย มีใครเคยบอกคุณไหมจ๊ะ Are you seeing anyone lately? Are you seeing anyone lately? เขาถามว่าเราอะกำลังเดทกับใครอยู่ไหม หรือกำลังจีบจีบกับใครอยู่ไหมนั่นเองนะคะ If you already know each other หมายถึงว่าที่วงเล็บอะเขาบอกว่าถ้าเรารู้จักกันอยู่แล้วเงี้ย ก็อาจจะถามเขาว่าเออคุณคบใครอยู่ไหมอย่างนี้นะคะ คือในวงเล็บอะไม่ต้องไปใส่ใจ <laughs> ถ้าอยากจะพูดอยากจะถามถามเลยจ้า ไม่ต้องใส่ใจในวงเล็บนะจ้า How are you still single? How are you still single? เขาก็ถามว่าเป็นยังไงมั่งอะยังโสดอยู่เนี่ย เป็นยังไงมั่งปุ๊บเดาว่ามันเป็นแบบนี้นะบอกเออคุณคุณโสดอยู่เนี่ย How are you still single? เออ แปลกๆเลยสำหรับโอ๊ตแปลกๆหรือเขาจะถามว่า คุณสบายดีไหมอ่ะ ที่คุณยังโสดอยู่เนี่ย น่าจะเป็นทำนองนี้หรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าเขาจะตอบว่าไง ลองไปถามดูนะ How are you still single? จะบอกว่าคุณโสดอยู่เนี่ย เป็นยังไงมั่ง คือเหมือนกับสถานะโสดของคุณ ชีวิตโสดของคุณอะเป็นยังไง เราก็อาจจะบอกว่าไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ เพราะฉันไม่อยากโสดอย่างนี้ก็ได้นะ หรือถ้าเกิดเขาถามมาว่า How are you still single? เราก็อาจจะตอบเขาไปว่า I'm not really happy, that's why I'm here on the dating site ว่าฉันก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หรอก มันคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่เว็บหาคู่ตรงนี้ไง <laughs> นี่นะ เป็นแบบนี้นะ อ่ะสุดท้ายนะคะ You are so handsome. You are so beautiful อันนี้เขาชมว่าเราสวยเราหล่อนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงชมผู้ชายก็ You are so handsome คุณหล่อมากๆ ถ้าเป็นผู้ชายชมผู้หญิงก็ You are so beautiful คุณสวยมากๆนะคะ I would like to date you. I would like to date you คืออยากไปเดทกับคุณจังเลยนั่นเองนะคะ วันนี้นี่ก็เป็นประโยคที่ใช้กันได้เบื้องต้นตอนจีบๆกันนะคะ เอาไปลองใช้ดูนะคะ ถ้าคุณแชทคุณก็ไม่ต้องมีปัญหาใดๆคุณก็ copy ไปได้เลย แต่ถ้าคุณพูดนะคะ คุณก็ฝึกพูดตามที่โบ๊ทพูดไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนเจอคนดีๆ คนที่ใช่ คนที่ดีสำหรับคุณละกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ